บ่ได้ซื้ออายุเจ้าของพี่น้องเอ้ย จบวันที่ 9 60,000 นาที แล้วเป็นจั่งใดวะเนี่ย เป็นแบบว่าการเชื่อมต่อช้าพะนะ เป็นที่โทรศัพท์บ่ เริ่ม หัวเนี่ยเนาะ แต่เดียวเห็นนาน ตื่นขึ้นมาก็ชำระตัวซะก่อนสะดอกเนาะ เพื่อนๆ จ๋า พี่ๆ จ๋า เป็นจั่งใดบ้านเจ้า ฝนตกบ่ ข้าวเกี่ยวข้าวแล้วบ่ บ้านข้อยบ่ได้เกี่ยวข้าวเด้ ยัง ข้อยใส่แต่ข้าว ลองกดหัวใจเบิ่ง การเชื่อมต่อช้า การเชื่อมต่อช้า เพิ่นว่าอีกล่ะ เป็นที่โทรศัพท์ สิได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ เบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ที่จะขึ้นได้บ่ ว่าเขียนคอมเมนต์ไปสิเห็นบ่ <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ทางพุ้นฝนตกอยู่บ่เจ้า สวัสดีค่ะคุณพี่ออน เชิญข้างในค่ะ อะไรเนี่ย พี่จะได้ไปไลน์หาตอบอันคอมเมนต์เก่าๆ อันเก่าๆ อยู่ มื้อนี้ล่ะสิได้ไปหาอ่านเบิ่ง แค่นี้ เห็นกันบัดนี้ ตอบคอมเมนต์กันสิได้พ้อหลังบ้านกัน ก็ได้เบิ่งหนังหน่อยกันได้เดียวนี่ โอ้ เปลี่ยนระบบใหม่เนาะ ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็คือเพิ่นสิ สวัสดีค่ะคุณพี่ออน ยินดีต้อนรับ เห็นข้อยบ่บัดนี้ เห็นแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ คุณพี่คนสวย โอ้ คนน้อง <laughs> ไฮ่นาสาโต เฮือนซานบ้านช่อง เงินคำกำแก้วที่เฮามายืนอยู่นี่ บ่สามารถจะเอาไปนำได้พะนะ นี่ กาแฟเรียบร้อยเลย มาพี่ น้ำค้างไว้เรียบร้อยแล้ว ผู้ใดเพิ่นกินกับเพื่อนๆ ลุงป้าน้าอา ทุกๆ คนค่ะ เห็นอยู่นี่ เห็น มื้อนี้แล้วสิเห็นนี่ มาฮอดเพิ่นมาก่อนน่ะนี่ แต่เฮาไปหากันดูก็สิเปิดประกางกันไปเห็นกันโลดคือว่าเนาะ ขอบคุณ กาแฟเรียบร้อยเลย มาพี่ น้ำค้างไว้เรียบร้อยแล้ว ผู้ใดเพิ่นกินกับ ก็มาชม ขอบคุณนะคะ ที่มารับชมคนสวย <laughs> คนสวย ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ดื่มกาแฟ เลี้ยงบุญไปนำ เฮาสิได้คือเสบียงบุญนี่แหละพะนะ เพราะทรัพย์สินทุกอย่างเฮาไปนำบ่ได้เนาะ <laughs> ออกสองเทื่อแล้วนี่ ออกสองนี่ มางามบ่อยากกลับเอากระดอกกระเดี้ย โอ้ย ที่มันเหลือใจ ซื้อแต่ซื้อตั้งแต่เก่า อันพฤหัสเนาะ สร้างว่าได้ ของบ้านมันพุธมันบ่ให้ตัด บ่ให้สระ ว่าซั่น หลายๆ เด้อค่ะ คุณน้องแดงทูลธรรมคนสวย ขอบคุณนะค่ะ บักหุ่งใส่ตู้เย็นไว้ เมื่อวานกินเบิด กินเบิดบ่พอครึ่งดอก บักหุ่งหน่วยหนึ่ง มะละกอ เป็นระบบแนวนี้ก็บ่คือแนวใด เฮาก็บ่ฮู้ แต่ระบบเพิ่นแต่ละเทื่อเนาะ บ่คือกันพี่น้องเอ้ย นี่ตื่นขึ้นมาปุ๊บ กาแฟนำกันเด้อ เตรียมกาแฟ สวัสดีค่ะ คุณน้องแดง สวัสดีค่ะ ปังนะจ๊ะ เนาะ งานนี้เราก็บางคนก็ว่าเฮ็ดเพื่อมา ขอบคุณมากเลย คนสวยขึ้นมาก่อนหมู่เลย เป็นอันดับแรกเลย ขอบใจหลายๆ เด้อค่ะ คุณน้องแดงทูลธรรมคนสวย ขอบคุณนะ นำเพิ่น นี่ก็สิทันนี่ดอก พอดีนึ่งออกไลฟ์สดจบแล้วก็ไปนึ่งก็ได้ ตักบาตรสะสม เสียงรถมานะ จะมาแต่หัวที่ได้ เปิดอีกเครื่องหนึ่งก็น่า เครื่องใดขึ้นก็สิเอาเครื่องนั้น แท่งอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เป็นพฤหัสเนาะ สร้างว่าได้ ของบ้านมันพุธมันบ่ให้ตัด บ่ให้สระ ว่าซั่น เข้ามาชม ขอบคุณนะคะ ที่มารับชมคนสวย <laughs> คนสวย ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ขึ้นมา อยู่ในชั่วโมงนี้ คันสวยกว่านี้ก็บ่ได้ จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังพี่น้องเอ้ย บ้านข้อยบัดลงไปแล้วจะค่อยเห็นคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย ลงไปแล้วจั่งค่อยเห็นคอมเมนต์ว่าพี่น้องเขียนอีหยัง โอ้ยเนาะ ว่าซั่นน่ะ กดไลฟ์สดยืนยันตัวตนจากบ้านเลขที่ 229 หมู่ 11 ตำบลน้ำแท่ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับจ้า คนสวย เชิญข้างในนะคะ ลุกแต่ดึก เพราะว่าบ่ยืนยันบ่ได้ ต้อง ทีแรกหั้นว่าบ่เห็นคอมเมนต์น้องก็เลยลง เมื่อวานมีอยู่สองคนขึ้นมาหาน้อง แซ่บ ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ เชิญเข้ามาข้างในได้นะคะ บรรทงดาบสตอนนี้ก็คือ ไลฟ์สดยืนยันตัวตนจ้า เปิดบ้านยืนยันตัวตนตัวเองก่อนหนึ่งดวง อึ๊บ ปึ๊บ นั่น ให้ดวงใจให้ตัวเองก่อน อันดับแรกเนาะ มาแล้วจ้ะพี่น้อง บรรทงดาบสอยู่บ้านเลขที่ 229 นะคะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาว อาน้าบ่าวน้าสาว เปิดมื้อนั้นหลังจากจบอันออกแล้วก็แล่นไปนึ่งข้าวทันอยู่ <laughs> 6 โมงนี่ กูปาเพิ่นสิมาเนาะ บ่ได้ซื้อขนมมากิน บ่ได้ อันนี้บักหุ่งเนาะ บ่ได้ปาดบักหุ่งกินกับกาแฟแม่ คุณน้องจ๋า ขอบคุณนะคะ อันนี้มันบ่เห็นคอมเมนต์ ขออนุญาตบาดคำขึ้นใหม่ก่อนเด้อ บ่เห็นคอมเมนต์อีหลีค่ะ ค่ะ ข่อยจบวันที่ 9 พี่น้อง ข่อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกจั่งซี้เนาะ 962 นั่นแหม ข่อยก็อายุ 62 ปี <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยหลังนี้นะจ๊ะ เฟซบุ๊กบรรทงดาบแฟมาพี้เด้อ ท่านไหนยังไม่ได้ดื่มกาแฟเชิญมาทางนี้นะจ๊ะ ยายบันค้างน้ำฮ้อน เตรียมกาแฟถ่าพี่น้อง ไปตอบหมู่บ่ แนวใดก็บ่ฮู้คือกัน ขอบคุณนะคะ คุณน้องแดง ทูลธรรม คุณพี่ออ ไม่มีค่ะ เดี๋ยวก็เสียงนั่นปืด เสียงนี่ปาด บ่ได้นาทีดอก ลาวว่าซั่น คันอยากผ่านก็ขึ้นเวลานี้เด้อ ซั่น ก็เลยได้ขึ้นเวลา ก็ฮู้อยู่ตอนเช้าๆ สิเพิ่นแฮงก็เสียงไก่ ถ้าสวยไปกว่านี้บ่จักเสียงอิหยังเป็นเสียงหยังมาลึงตึงตัง ก็เลยเป็นอันว่าในเวลานี้ดีที่สุด มาละจ้ะพี่น้อง บรรทงดาบสอยู่บ้านเลขที่ 229 เด้อค่ะ มาละพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาว อาน้าบ่าวน้าสาว เปิดยินดีต้อนรับจ้า คนสวย เชิญข้างในนะคะ ลุกแต่ดึก เพราะว่าบ่ยืนยันบ่ได้ ต้อง อะไรเหาะนะ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยหลังนี้นะจ๊ะ เฟซบุ๊กบรรทงมะละกอสองลูก กินหมดไปแล้วลูกหนึ่ง ปาดใหม่เมื่อวานนี้ลูกหนึ่ง แช่ตู้เย็นเนี่ย นะคะ เดินเข้ามาข้างในบ้านหลังนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ อ๋อ เพื่อนๆ จ๋า พี่ๆ จ๋า เป็นจั่งใดบ้านเจ้า ฝนตกบ่ ข้าวเกี่ยวข้าวแล้วบ่ บ้านข้อยบ่ได้เกี่ยวข้าวเด้ ยัง ข้อยใส่แต่ข้าวอะไรนี่ พี่จะได้ไปไล่หาตอบอันคอมเมนต์เก่าๆ อันเก่าๆ อยู่ มื้อนี้ล่ะสิได้ไปหาอ่านเบิ่ง